โอเคกันละครั้งหนึ่งมาแล้ว มันจะมีไอ้ปื๊ดกับไอ้ป๊อตนะครับ ไอ้ปื๊ดมันมาบ้านไอ้ป๊อตครั้งแรกในชีวิตนะครับ มันก็เลยถามไอ้ป๊อตว่า เฮ้ย ไอ้ปื๊ดเอ้ย ไอ้ป๊อต Wifipassword บ้านเองคืออะไรวะ ไอ้ป๊อตก็บอกว่า อ๋อ Wi-Fi password อะไร ไอ้นี้มันก็บอกว่า เฮ้ย ไอ้ปื๊ดมันก็บอกว่า <laughs> ก็ Wi-Fi password Wi-Fi ไง ไอ้ป๊อตมันก็บอกว่า ก็ password อะไร ไอ้ ไอ้ ไอ้ปื๊ดก็บอกว่า ก็ไอ้ password นั่นไง password Wi-Fi อ่ะ เออ ก็บอกมันดิวะ ไอ้ก็บอก password อะไร ก็ password อะไร คนนี้ก็บอกว่า โอ้ย ก็บอกว่า Wi-Fi Wi ก็บอกว่า Wifipassword ไง ไอ้ปื๊ด ไอ้ ไอ้ป๊อต คนนี้ก็บอกว่า ไอ้ป๊อตก็บอกว่า ก็ไม่ใช่ เอาโทรศัพท์มา ไอ้นี่ก็ยื่นโทรศัพท์ให้ ไอ้ ไอ้ปื๊ดครับ ก็ยื่นโทรศัพท์ให้ไอ้ป๊อตนะครับ ไอ้ป๊อตใส่รหัส ใส่รหัสให้อยู่นะครับ ก็ใส่รหัสไปครับ ใส่รหัส ใส่รหัส แล้วก็บอกว่า อ่ะ เอาไป รหัสก็คือ รหัสอะไร จบ ไอ้นี่ก็บอก อ๋อ ขอโทษ ขอโทษ เออ ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก ไปแล้ว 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 ไม่ยุ่งแล้ว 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 เรื่องนี้ครับสอนให้รู้ว่า โยนโทรศัพท์ทิ้งไป โป้ม ตูม อ้าว ระเบิดครับ จังหวะนี้ โยนโทรศัพท์ไปแล้วระเบิด เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ถ้าเกิดว่า อ่า เราก็ต้องฟังเขานะครับ แล้วก็เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเฉาก๊วยชากังราวอร่อยมากครับ จบ